สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ทำเจ้า Wave 110i เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ Wave 100 S U Box นะครับ อาการไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนครับ คันนี้นะครับรื้อมาจากโรงพยาบาลอื่นนะครับ โรงพยาบาลอื่นเขาทำมาแล้วนะครับ 2-3 วันหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ลูกค้าเขาก็เลยหงุดหงิดครับเขารีบใช้รถนะครับเขาก็เลย ย้ายโรงพยาบาลนะครับ มาที่โรงพยาบาลผมนะครับเดี๋ยวให้ดูไฟก่อนนะครับ เปิดสวิตช์นะครับไฟหัวเทียน อยู่นะครับ ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ ออกที่หัวเทียนครับ ผมก็จะเช็คที่ มัดไฟก่อนครับเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นให้เราดูที่ คอยสตาร์ทนะครับ แล้วคอยสตาร์ท เช็คยังไงเช็คอย่างนี้นะครับ นี่ ให้ท่านผู้ชมหาเส้นสีดำแถบแดงครับ ถอดปลั๊กออกครับ นี่นะครับ ดำแถบแดง หาสายไฟมาเส้นหนึ่ง ใหม่หรือเก่าก็ได้ขอแค่ไม่ขาดในนะครับ ก็จิ้มเข้าไปในรู จิ้มเข้าไป โอ้จุยขนุ่ยพอจิ้มเข้าไปแล้วก็ เอาสายไฟเข้าไปใน รูล้อแม่เหล็กนะครับเราก็หมุนฝาปิดตรงนี้ออกนะครับแล้วเราก็เอาสายไฟจิ้มเข้าไปแล้วเราก็ลองสตาร์ทดูครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นกันไหม เนี่ย นี่ ตัวนี้คือคอยสตาร์ทใช้งานได้ปกตินะครับมันมีไฟแลบแป๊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 บอยู่ข้างในนะครับ เราก็เสียบปลั๊กไว้เหมือนเดิม ตัวนี้ไฟมานะครับ คอยสตาร์ทมีไฟออก อยู่บ่ล่ะ นี่พอคอยสตาร์ทมีไฟออก เราก็ไล่ไปทีละขั้นตอนนะครับ พอคอยสตาร์ทมีไฟออก เนาะ เราก็เช็ค puncher นะครับ puncher จะเป็นเส้นสี มันจะอยู่ ในสายมัดนี้นะครับ สีฟ้านะครับฟ้าแถบเหลือง กับเขียวเราก็จิ้ม ฟ้าแถบเหลืองกับเขียว ฮะ บอกว่าโทรศัพท์ <laughs> จิ้มเอาซื้อแล้วสิ เดี๋ยวเราเอามิเตอร์ก่อนครับ ให้บุ๊กสตาร์ทให้แล้ว เห็นบ่ล่ะ เขาสู้ซื้อกับติด ครับ เราจะปรับมิเตอร์มาย่านนี้นะครับ นี่ ปึ๊บแล้วดูตัวเลขนะครับ โอ้ยไอ้นี่ผมก็ดีซะเหลือเกิน ดูครับ ใช้งานมาหนักนะครับจนพังหมดแล้วครับเครื่องมือเริ่มพังนะครับ พอเครื่องมือพังหมดคนก็พังด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจิ้มก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาดูตัวเลขกันนะครับ อ่ะก็จิ้มได้แล้วนะครับ สายสีแดงนะครับสายสีแดงจิ้มเข้าที่ ฟ้าแถบเหลืองนะครับ แล้วก็ สีดำของมิเตอร์เราก็ลงกาวก็ได้ครับ ลงกาวเลยนะครับ ปึ๊บ ตัวเลขขึ้นที่244ไม่เสียนะครับ244นี่คือใช้ได้นะครับ แล้วก็ถอดออกเนาะ พันเชอร์ วัดค่าแล้ว ค่าปกตินะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติใช้ได้นะครับก็ น่าจะเป็นที่อะไรครับท่านผู้ชมว่า ชุดมัดไฟไม่มีปัญหา ลองเปลี่ยนกล่องเนาะ ลองเปลี่ยนกล่องดูครับเดี๋ยวไปเอากล่องใหม่มาลองดูครับ อ่ะได้กล่องใหม่แล้วนะครับ นี่กล่องเดิมนะครับกล่องใหม่เป็นกล่องส้มนะครับมีแต่กล่องส้มนะครับ เรามาลองดูกันครับว่าจะมีไฟหรือเปล่าครับ ไหนล่ะ มันบ่อยู่เด้ นะน่าจะเห็น สวิตช์เปิดไว้แล้วนะครับตั้งแต่แรกนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูไฟครับ นี่ มองเห็นกันไหมครับ ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวจะใส่เครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาหัวเทียนใส่ครับ แล้วก็สตาร์ทดูกันเลยครับ เนี่ยนะ นี่คือเขาลืมหมดเลยนะครับคือ ผม ไม่ได้แกะนะครับเนี่ยเขาแกะมานะครับเขาแกะเยอะหน่อย แต่ก็ดีครับ แกะเยอะก็เช็คง่ายดี มาฟังเสียงครับจะติดหรือเปล่า โอเค เดี๋ยว ลองเร่งดู เฮ้ย อะไรวะ ก็เรียบร้อยนะครับ ปัญหาคือกล่องเสียนะครับ โอ้ท่อแกก็เริ่มดังละ ครับสาเหตุคือกล่องเสียนะครับ เปลี่ยนกล่องก็ใช้ได้ปกตินะครับ ทีนี้เราก็ประกอบไม่รู้ว่าอะไรมาครบหรือเปล่านะครับ พวกน็อตมาครบหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็ตัวไหนขาดก็ค่อย ใส่ใหม่ให้แกเอานะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เจ้าเวฟ100 U Box นะครับ wave 100 S05 นะครับ ไฟไม่ออกหัวเทียน จุดเสียก็คือกล่องไฟนะครับ กล่อง CDI ครับ กล่อง CDI เสียนะครับ เดี๋ยวประกอบให้เข้าก่อนครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ